โยสวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Rise of eros นะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะว่าไงล่ะ ก็มีตู้ summon มาใหม่นะ ผมก็ก่อนที่จะไปดูตู้ summon เรามาดูเขาเรียกว่าไงล่ะ อีเวนต์ก่อนนะ ก็เป็นอีเวนต์ของ Halloween นะผมก็มีอีเวนต์ Halloween มาใหม่ให้เราได้ลองเล่นกันนะครับ ก็สามารถเข้ามาเก็บเพชรได้แบบ สบายๆเลยนะ แล้วก็มี เขาจะเรียกว่าไงล่ะ จะมีตัวละครตู้ summon นะผมให้เรา test ในพวกนี้เนาะ ก็ สามารถ ลองมา test กันได้นะ ก็มีทั้ง 2 ตัวนะผมไม่ว่าจะเป็นคาทิล่าก็มีให้ลองเล่นอ่ะ มีทั้ง ใช้ skill 1 skill 2 ulti เป็นยังไง น้องไอรินก็ skill เป็นยังไง ก็แบบไม่ต่างจากเดิมนะ คือก็เป็นแค่พวก effect skill อะไรที่มันเปลี่ยนไปนะ ก็เป็น pattern การโจมตีก็ปกตินะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ก็สามารถเข้ามาลองเล่นกันได้นะครับ แล้วก็มีchallenge ของeros นะ ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถมาลองเล่นได้นะ แต่ก็เลเวลมันก็ แม่งโคตรโหด <laughs> แม่งโหดจัดเลยนะ คือผมแม่งยังลงไม่ไหวนะ คือแบบเขาเรียกว่าไงล่ะ คือเลเวลมันต่างกันเกินไปนะครับผม โอเคงั้นเราก็มาดูตู้ summon เลยดีกว่านะสำหรับตู้ summon นะผมก็จะเป็นตู้เจ้าแม่ Halloween แค่ <laughs> โคตร บอกเลยว่ากล่องนี้จะเป็นกล่องที่ limited นะ ผมบอกไว้ก่อนเลยจะเป็นกล่องที่ ผมว่าแม่งมาครั้งเดียว <laughs> ครั้งเดียวแบบไม่น่ามาอีกอ่ะ ก็แบบ เรามาดู rate กันสักหน่อยดีกว่า rate สำหรับ rate 2ตัวนี้ก็อยู่ที่ 0.6 น้อยกว่าตู้ summon ที่แล้วอีก <laughs> คือแบบตู้ summon ที่แล้วผมโดนไปแบบ โคตรเจ็บ เจ็บมากตู้ summon ที่แล้วอ่ะคือแบบโอ้โห ไม่มีออกคือแบบ จะแห้วสองตู้แรกไม่ได้นะคือสองตู้แรกคือผมไม่ไหวนะคือตู้นี้อย่างน้อยก็ขอเถอะครับ <laughs> โอเคคือผม มีเพชรอยู่ที่ 6,000 นะก็ทีแรกว่าจะเติมแต่พอดู rate ราคาก็แบบ มันยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เราเติมประมาณสักเท่าไหร่วะ60 บาทอะสมมติว่าเติมไป 60 บาทได้เพชรแดงมา1เพชรนะแล้วคือเพชรแดงแรกไปได้เท่าไหร่60เพชรฟ้าเพชรฟ้านี่คือแบบเราไปฟาร์มสอง สัก สองด่านก็ได้แล้วป้าก็เลยแบบโอเค <laughs> ก็ยังไม่เติมนะก็คือแบบ มีเขาเรียกว่าไงล่ะไปเก็บเพชรในอีเวนต์มาก็โอเคได้พอได้แบบ เอามาสุ่มให้ดูกันสักหน่อยนะคือผมจะสุ่มประมาณ30 รอบ ประมาณเอ้ยไม่ใช่สิ30 รอบ30 กล่อง3 รอบ รอบละ10 กล่องแล้วกันก็โอเคก็อย่างน้อยขอได้ว้าวได้ปะกล่องนี้คือแบบอย่าเป็นอีกกล่องที่แบบกินเกลือนะไม่เอานะโอเคงั้นเราก็ไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับโอเค summon 10โอเค ไป let's go แสงสีแดงมาแสงสีแดงมาปะ โอ้โหไม่มี โอ้โห ยังกระตุกอยู่เหมือนเดิม ชะ ทิแทะโอ้โห โอ้โห โอเคอย่างน้อยเราก็มารอลุ้นว่า ขอสัก SR สัก2อย่างได้ปะในนี้ โอ้โห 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 กรุกรอบ ผมว่าสงสัยต้องใช้สูตรแล้วล่ะเดี๋ยว ขอไปลองใช้สูตรก่อนนะ ลองใช้สูตรเอ้ยอันนี้มาสโตนี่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  เอ้ยเดี๋ยวลืมไปมันเปลี่ยนใหม่นี่อยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยว ขอลองใช้สูตรก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่ใส่ไปใส่ไปโอเคทีมโรบอก ไม่ใช่ว่าใส่แบบนี้ไปแม่งมา drop Roblox SSR ให้อีก <laughs> เอาหยาบเลยนะโอเคอย่างน้อยตู้นี้ผมเล็งแค่น้องคาสเทล่าอย่างเดียวเลย <laughs> จริงๆโอเคครับอีก2มันติที่2แสงสีแดงออกปะ ฮึบ เดี๋ยวต้องหมุนให้เป็น step หมุนให้เป็น step หมุนมาหมุนมาจังหวะนี้เปิดมา ปังปั๊บปั๊บแสงโอ้โหแสงไม่ออกเฮ้ย โอ้โห โอเคโอเค โอ้ยอยากดีน้องคาทิล่าโอเค โอเคไม่เถียง ท้อ ผมละท้อ อือฮึ โอ้โห โอ้โหอินาเซะ โอ้ยอะไรกันวะเนี่ย โอ้โห เครียด โอเคอีกสักรอบรอบสุดท้ายโอเคเรามาดูกันดีกว่าครับคนดู มาขอเนื้อเนื้อเน้นเน้น ออกให้ผมเถอะครับ โอ้โหจะแห้วแบบ3กล่องติดนี่ไม่ไหวนะ เฮ้ยแสงสีแดงโอ้โห อือฮึ เอาเข้าไปเอาเข้าไป เออ เออเออ โอ้โห โอ้ แม่งมาทำไม rate มันออกยากจังวะคนดู มา มา มาทีละกล่องมา มา ขอหน่อยเถอะสักครั้ง please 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 ขอร้องละ สัก ได้คัตทิล่าแบบ Halloween มาสักตัวก็ยังดี โอเค โอเค สักหน่อยเถอะครับ สักหน่อยเถอะครับ โอ้โห หนทางแม่งแบบริบหรี่จัด <laughs> โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะ <laughs> โอ้โห เหี้ย แม่งเออ โอเค ไหน มาดูสิ โอเค โอเค อ่ะ อัพไป อัพไป โอเค อยากเก่งมากใช่ไหม โอเค สุดจัดคาร์ทิล่า4 ดาว โอ้โห ไม่ไหวเว้ย แล้วอินาเซะล่ะ โอเค อินาเซะเหมือนยังจะไม่ได้นะ ก็ <laughs> โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ ขอพูดอีกเรื่องนึงแล้วกัน สำหรับใครที่เข้าเกมเวอร์ชั่นของPC ไม่ได้ผมใช้นี่นะครับ นี่เลยเป็นLD Player นะสำหรับใครที่เข้าไม่ได้นะ ผมก็จะบอกว่าให้ลบตัว LD Player มานะครับ ให้ลบทิ้งอ่ะ uninstall แล้วก็กด install ใหม่นะ ก็จะเข้าเกมได้ ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวจะขอเพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยละกัน เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปละกันนะสำหรับใครที่รอคา X Street นะ ผมว่าให้รอวัน เปิดตัวกับ PC นะรอมาลุ้นกันนะครับ ว่าฝั่ง Android อย่างพวกเราว่าจะได้เล่น ประมาณตอนไหนนะ ก็ตัวเกมก็จะเปิดตัววันที่ 16 ธันวานะครับผมก็เป็น 16 ธันวา ปีนี้ก็มารอลุ้นดีกว่านะครับว่า มันจะเปิดให้เล่นตอนไหน เพราะว่าผมเพิ่งได้ข่าวมาว่า ทางตัว เกมผมได้ เขาเรียกว่าไงล่ะ กำหนดเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดนะ งั้นเราก็มารอลุ้นกันดีกว่านะผม โอเคผมถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ